ใครกำลังตามหาบ้านทำเลดอนเมืองสรงประภากันอยู่บ้างคะ วันนี้มีมาฝากกันหลายโครงการเลยค่ะ ซึ่งเป็นทำเลที่น่าสนใจนะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบ ทั้งสนามบิน ศูนย์การค้า สถานศึกษา และโรงพยาบาล การเดินทางเนี่ยถือว่าสะดวกเลยค่ะ มีถนนหลากหลายสายให้เลือกใช้งาน อย่างถนนวิภาวดีรังสิต และถนนพหลโยธิน ซึ่งเป็นเส้นทางหลักในการวิ่งเข้าออกเมืองระหว่างกรุงเทพชั้นในและกรุงเทพฝั่งเหนือ ขณะเดียวกันก็มีถนนสรงประภาตัดผ่าน ทำให้การเดินทางจากฝั่งตะวันออกไปสู่ฝั่งตะวันตก จังหวัดนนทบุรีได้อย่างสะดวกค่ะ มีทางด่วนให้เลือกใช้บริการเชื่อมต่อเข้าเมืองได้สะดวก ทั้งทางด่วนดอนเมืองโทลเวย์และทางด่วนอุดรรัตยาค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีรถไฟฟ้าสายสีแดงบางซื่อรังสิตเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเดินทางค่ะ จากสถานีดอนเมืองเนี่ยนั่งไปสองสถานีก็เชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีชมพู ไปที่สถานีหลักสี่ ไปแจ้งวัฒนะไปรามอินทราไปมีนบุรีได้ง่ายเลยค่ะ หรือจะเชื่อม เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรก็ได้ค่ะ จะไปสนามบินดอนเมืองเนี่ยอันนี้สะดวกค่ะ ใช้เวลาไม่นานด้วยแหล่งไลฟ์สไตล์ในย่านนี้นะคะ ก็อยู่ในระยะทางที่เดินทางได้สะดวก ทั้งเซ็นทรัลลาดพร้าว ยูเนียนมอลล์ หรือจะไปฟิวเจอร์พาร์ครังสิต คอมมูนิตี้มอลล์ ตลาดโอโซน ก็มีให้เลือกใช้บริการครบ แต่ถ้าใครมีลูกในวัยเรียนนะคะ มาอยู่ในย่านนี้ สถานศึกษาชื่อดัง โรงเรียนอินเตอร์ มีให้เลือกตั้งแต่ระดับประถมไปจนถึงมหาวิทยาลัยเลยค่ะ เจ็บป่วยไม่สบาย โรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน มีให้เลือกใช้บริการครบด้วยค่ะ เริ่มจากทาวน์โฮมบรรยากาศน่ารักดีไซน์ใหม่สไตล์อัมสเตอร์ดัมค่ะ กับโครงการสิริเพรสดอนเมืองสรงประภา ที่ได้แรงบันดาลใจจากเมืองแห่งมนต์เสน่ห์ที่น่ารักที่สุดของประเทศเนเธอร์แลนด์ กลายเป็นทาวน์โฮมสีสันสดใส หนึ่งในซีรีส์ Dream Destination จากแสนสิริค่ะ ตัวโครงการอยู่บนถนนรพชเดินทางสะดวกใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดง สอง สถานีค่ะ สถานีที่ใกล้ที่สุดจะเป็นสถานีหลักหก ซึ่งอยู่ห่างจากโครงการประมาณ สี่จุดหก กิโลเมตร ส่วนสถานีดอนเมืองนะคะ จะอยู่ห่างจากโครงการประมาณ เจ็ด กิโลเมตรค่ะ บรรยากาศในโครงการน่ารักนะคะ ตัวโครงการได้แรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากเมืองแห่งมนต์เสน่ห์ที่โดดเด่นยิ่งกว่าของอัมสเตอร์ดัมค่ะ ทำให้โครงการดูน่ารักอบอุ่นและมีเสน่ห์น่าอยู่อาศัยมากๆเลยค่ะ แถมยังโดดเด่นด้วยฟาสาดบ้านหลากสีสันทรงจั่วสวยและก็มีสไตล์เป็นเอกลักษณ์ค่ะ ที่นี่มีแบบบ้านให้เลือก สาม แบบนะคะ พื้นที่ใช้สอย เก้าสิบเก้า ตารางเมตร ไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตารางเมตร ฟังก์ชัน สามถึงสี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่งถึงสอง ที่จอดรถค่ะสิริเพรส ดอนเมืองสรงประภา ราคาเริ่มต้น สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ โครงการต่อไปนะคะ ศุภาลัยเอเซนส์ สรงประภาดอนเมือง ที่นี่มีทั้งบ้านแฝดและก็ทาวน์โฮมหรู สาม ชั้นค่ะ ที่ขยายพื้นที่ความสุขให้มากขึ้น พร้อมตอบโจทย์แนวคิดการใช้ชีวิตติดเมืองจากศุภาลัยค่ะ ตัวโครงการอยู่ในซอยประชาอุทิศ สี่ แยก สิบ นะคะ ซึ่งเป็นซอยทางลัดไปเชื่อมถนนวิภาวดีรังสิตได้ จะไปถนนสรงประภา ถนนแจ้งวัฒนะ และถนนเลียบคลองประปาก็สะดวกเหมือนกันค่ะ ที่นี่เป็นบ้านแฝดและก็ทาวน์โฮมหรู สาม ชั้น จำนวน หนึ่งร้ ร้อยสามสิบสี่ ยูนิตค่ะ บ้านทุกหลังก่อสร้างด้วยระบบ conventional นะคะ ผนังก่อด้วยอิฐมวลเบา มีแบบบ้าน สาม แบบที่ดินเริ่มต้น ยี่สิบจุดเจ็ด ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร ไปจนถึง สองร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตร ฟังก์ชัน สามถึงสี่ ห้องนอน สามถึงสี่ ห้องน้ำ สองถึงสาม ที่จอดรถ รองรับครอบครัวเริ่มต้น อยู่กัน สองถึงสาม คน ไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่ อยู่ได้หลายเจเนอเรชันเลยค่ะ ศุภาลัยเอเซนส์ สรงประภาดอนเมือง ราคาเริ่มต้น สี่ล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ถึง สิบสี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ ส่วนโครงการนี้นะคะ นิรติดอนเมือง บ้านสไตล์ modern tropical ที่เชื่อมต่อชีวิตให้เข้ากับธรรมชาติได้อย่างลงตัว บนทำเลศักยภาพดอนเมืองวิภาวดี ห้า นาทีถึงสนามบินดอนเมืองค่ะ ใกล้รถไฟฟ้า ใกล้ทางด่วน ต่อเดียวถึงจตุจักร โครงการคุณภาพจากเซ็นทรัลพัฒนา ตัวโครงการอยู่บนถนนเชิดวุฒากาศค่ะ ใกล้ๆกับสน.ดอนเมือง ที่นี่เป็น Mixed Product นะคะ มีทั้งบ้านเดี่ยว บ้านแฝด และก็ทาวน์โฮม สไตล์ modern tropical รวม สองร้อยหกสิบสอง ยูนิต มีแบบบ้าน สาม แบบนะคะ ที่ดินเริ่มต้น ยี่สิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตารางเมตร ไปจนถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ ฟังก์ชันรองรับ สามถึงสี่ ห้องนอน สามถึงสี่ ห้องน้ำ แล้วก็ สองถึงสาม ที่จอดรถค่ะ บ้านเดี่ยวในโครงการนิรติดอนเมือง ราคาเริ่มต้น สิบสองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท ไปจนถึง สิบหก ล้านบาทค่ะ โครงการสุดท้ายที่เอามาฝากกันวันนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวหลังใหญ่สไตล์จอร์เจียน มีความหรูหรา สง่างาม และคลาสสิกเหนือกาลเวลา กับโครงการเศรษฐสิริดอนเมืองค่ะ พัฒนาโครงการโดยแสนสิริ ตัวโครงการอยู่บนถนนเชิดวุฒากาศ ใกล้รถไฟฟ้าสายสีแดง สถานีดอนเมืองเนี่ยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ถือว่าเป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่อยู่ใกล้รถไฟฟ้าและใกล้สนามบินดอนเมืองมากๆเลยค่ะ ที่นี่พัฒนาเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นสไตล์จอร์เจียนนะคะ จำนวน สองร้อยหกสิบสอง ยูนิต มีแบบบ้าน สาม แบบด้วยกันค่ะ ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายนะคะ พื้นที่ใช้สอยเริ่มต้นตั้งแต่ สองร้อยห้า ตารางเมตร ไปจนถึง สี่ร้อยหกสิบสอง ตารางเมตร สี่ถึงห้า ห้องนอน สี่ถึงหก ห้องน้ำ และ สองถึงสี่ ที่จอดรถค่ะ รองรับครอบครัวขนาดกลางไปจนถึงครอบครัวขนาดใหญ่อยู่กันได้หลายเจเนอเรชัน เศรษฐสิริดอนเมือง ราคาเริ่มต้น สิบสามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ไปจนถึง สามสิบ ล้านบาทค่ะ เอาละค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นโครงการบ้านที่น่าสนใจ ทำเลดอนเมืองสรงประภา ไม่ว่าจะอยู่ในช่วงเจเนอเรชันไหน ทำเลดอนเมืองสรงประภา ก็สามารถตอบโจทย์การอยู่อาศัยที่สะดวกสบาย ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยค่ะ อยากจับจองโครงการไหนก็ลองดูจากคลิปนี้กันก่อน แล้วค่อยตัดสินใจนะคะ จะเข้าไปดูบ้านตัวอย่างในโครงการก็ได้ หรืออยากจะดูรีวิวโครงการต่างๆ ก็สามารถดูเพิ่มเติมได้ในช่อง Home Buyer ของเราได้เลยค่ะ มีให้ดูครบทุกโครงการเลย สุดท้ายนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางของ Home Buyer ด้วยค่ะ